ครับสวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับชูลูกอีสานนี่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ธอธง กำลังเดินทางมาแต่มาไม่ถูก เราได้อะไร อะไร
เขาได้
ไก่โอ้วันนี้ได้เมนูไก่นะครับ นะครับ เจ้าของที่จะเอา ปลามาปล่อยแล้วครับ บอกว่าส่งงานก่อนนะครับว่า ค่อยเอาปลามาปล่อย นี่นะครับ มุมบน ก็แค่นี้นะครับพื้นที่ไร่หนึ่ง ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเสร็จวันนี้ครับรอธอธง พระเอก เจ้าส้มลายนี่ ไม่มีเยิ้มเลยครับ เช็คน้ำมันเครื่องหน่อย ดูดิ ไม่ขาด เท่าเดิม น้ำต้องเช็คทุกวันนะครับเพราะรถใหญ่ ทำงานทั้งวันครับ โอ้เท่าเดิม โอ้วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยเราเอ้ย เหงื่อแตกเลยครับ
โอ้ลืมอัดแคเบียร์
ฮะ อัดวะ อัดวะอัดแต่ปุ้งกี่อ่ะ
ลุงผมสั่งลูกปลาครับ
อืม ปลาอะไรครับ
ปลากดครับ
โอ้เลี้ยงปลากดครับ เจ้าของที่จะปล่อยปลาแล้วครับ น้ำสวยมากเลย ในสระ
ได้ดูดน้ำจากห้วยลงไปใส่
อืมครับ เอออัดดีๆหน่อยดิ ธอธงให้มันไปตกอยู่ไหนตกอยู่กระสังเลย <laughs> ธอธง อ๋อ
เรื่องมันเอง
ฝั่งนู้น
อัดเยอะมันเรื่อง เนี่ยตรงนี้วัน
ก่อนจะลงงานนะครับ ทุกวัน ได้ยินเสียงรถธอธงมาแล้วครับ
พี่ไปโบกเลย เดี๋ยวมันเลย
โบกเงี้ยโบกเงี้ย แล้ว
โบกโบกโบกเลยโบกโบกโบก
<laughs> อัดเหมือนตึงเลย พอแล้ว
ผมฟังอยู่
เมื่อคืนฝนตกปรอยๆนะครับฝนตกไม่แรง
อันนี้ตึงจริงพี่
โอ้กระเดียวกระเดาเจ้าวะ เราบอกว่าคิดถึงทอธงครับ ไม่ได้เจอทอธงนานคิดถึง อ๋อ แค่นั้นแหละ
ตรงนี้เหรอ มันได้ยินเสียง
ไม่ อัดโซ่ให้พี่หน่อย
ข้างไหน
ข้างนี้
มันยอม
อืมอัด ให้มันตึงนิดนึง
ให้ผมอัดตรงไหนอ่ะ
มีตาหัดมีแววไหม
อะไรมาแทงหน่อยสิ
<laughs> เดี๋ยวนี่ อืม
แวว แต่ที่อัดอะมันไม่มี
ต้องอัดหรอก
นะ
ต้องอัดหรอก
แทงออกบ้างก็ดี
ทำย้อนค่อยอัด ส่งตำแหน่งยังไงเนาะผมเลย ส่งให้ทอทงไม่ถูกเลยครับ เขามา ตัด อ้อย
มันฮุกวิ่งแต่ว่า
ใช่ไหม
ใหญ่
โอ้เราบอกว่าทอทงมาแล้ว เราดีใจเลยครับทอทงมา รอโบกเลยครับโอ้ <laughs> คิดถึงจัด รอโบกเลยครับ โอ้เรียกด้วยโอ
เฮ้ย
้
จะไม่เลยไอ้ไหม
อืม
ตลอด คิดถึงแล้วเนาะ
ไหน <laughs> คิดถึงอะไรนะ อืม
วาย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 หมดกินไก่ผมแล้ว
เอาเราได้ไก่มาอีกไหนวะ
ฮะ
โอ้ กินไก่แต่เช้าเลย ทอทงมาแล้วครับ โนฮูนครับ มาช่วยทอยดินนะครับ ก็จะเอาให้เสร็จวันนี้เลยครับ ต้มยำด้วยเหรอ ต้ม
ไม่มีขนมตรงไหน
ไม่ต้องใส่ขนอใส่ ข่าตะไคร้ชูรสรสดีแค่นั้นเลย
และวันนั้นทำไมพี่ไม่ต้มยำ
เรื่องของพี่นะ อืม <laughs> เดินทางมาถึงที่ทำงานเรียบร้อยครับ ทอทงฮานามิ มิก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  มากับใครเอ่ย <laughs> เตร เตร โอ้ ถึงแล้วครับ ต้อนรับ ทอทงฮานามิ เข้าสู่ทีมงานโทหนึ่งคืนนะครับ โอ้ เสื้อผ้าครับ โอ้ ไหน จี พี เอส ถูกไหม ถูกแล้วเนาะ ทำไมว่าไม่ถูก ไอ้เมื่อกี้ถูก <laughs> จี พี เอส เราครับทอทงเกือบ ไปถึงชายแดนแล้ว <laughs> รถทอทงฮานามิ เฮ้ย
นอนตรงไหนอยู่
มีกระสอบไหมล่ะนู่นกระสอบอ่ะ สอบแดดออกเปรี้ยงเลยครับแต่เช้าเลยครับ โอ้ย เจ้าของจะเลี้ยงปลากด นี่ เข้าท่าครับเลี้ยงปลากด มันจะขึ้นไหมปลากด ครับพื้นที่ตรงนี้สี่สิบไร่ครับ ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง สารพัดเลยครับ ปลูกอ้อยปลูก ข้าวโพด ปลูกข้าวครับตรงนี้ น้ำใช้ได้ตลอดเลยครับ เช็ครถก่อนธ.ธง เอ้าเราไปนั่ง หงุดหงิดอะไรอยู่ตรงนู้นนะ เออ
จืดตาเจ๊
อืมก็พาออกที่มันเน่า ไม่ได้อยากเป็นเสือไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
แต่โยนบุรการคุณเองเลย
ฮะ
โอ้ยบุรการคุณเอง
อืมเขามอบให้แล้ว
จะเรียกยี่ม้อยออกไป
ฮะ
เกยี่ม้อยออกไป
อืม ให้วันละสองพัน
มีรถจากตรงละสองพัน
<laughs> ไปไหน
แม่วิ่งที่ไหนจ้ะปากบ่อปาก
วิ่งตรงนี้เทตรงนี้ ไหนพี่จะบอก
นั่นว่าจะมาด้วยได้นั่น
ทำไมมันไม่มา
เห็นมันยังไม่ตื่น
ทรงตำแหน่งทรงอีกทีหนึ่งถูกยุ
อืม
มันแชร์เนาะ
แล้วขุดถึงไหนกิสะแค่นี้นะ
สองสามเนาะสามเนาะ เสร็จแล้ว
ใช่นะส่วนผสม
ส่วนผสม
ลงนู่นลงนี่นะ วิ่งได้อยู่วะดินอย่างนี้
โอ้ แข็งโบกอ่ะ ฝนก็วิ่งได้
เสียหรอก
นี่อัดเลยเด้อ
จากไหนจากไหน
จากตรงนี้ ตรงนี้เทอัดตรงนี้มาให้เต็มนี่เลย พี่จะ พี่จะดึงขึ้นไปตรงนั้น
เอาไอ้สายนี่เสร็จแล้ววันนี้
เสร็จแล้วใส่ไก่ตรงนั้น
ดึงนั่นจากไหนนู่นน่ะเรื่อย
หืมเทตรงนี้เลยนี่ เทอัดเลย
เสียอยู่เต็มมันนี่เลยนะ
นี่เทให้มันล้นมานี่ก็ได้ถึงตรงนี้ ไล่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 
วนนู่นเลยนะ
อืมเพราะตรงนี้ มันจะสูงสองเมตร สูงเดี๋ยวตรงนี้
ซื้อไอ้ขอบนี่มาละ
ฮะ
ขอบไอ้เนี่ยจะใส่ไอ้
เออเนี่ยนี่ขอบนี่
มีจะวางให้นะ
เออขอบนี่ พี่ ตั้งอันนี้ไว้ให้หมดแล้ว เทอัดตรงนี้แหละ
ให้วิ่งคนเดียวเลย
เย้แป๊บเดียวเอง
มันชมมันชูเนาะ
สับอะกับไอ้เราสองคน
เฮ้ยเรากันเลย
<laughs>
บะหมดตักเทปเนาะ
ฮึบฮึบเปะ
ให้มันติมไหนติมนี่วะ
อืมตรงนี้เลย
แค่นี้นะเอ๊ะ
เทเลยก็ได้แต่พี่เดี๋ยวพี่ก็ดึงขึ้นไปเอง แต่มันดินมันอยู่ฝั่งโน้นไง
บะวุนรองซะเนี่ยมัน
เนี่ยวนมานี่เทตรงนี้
พอกี้ก็เกิดร่องรถตัดลองกิน
วิ่งง่ายอยู่
ที่ต้องเกิดเกิดตรงร่องให้ผมนะเนบเดี๋ยวมันจะไปทั้งหมด
ไปทั้งหมดเลย ไปสวยจ้ะ
ก็ได้แก่นี่พี่เองเขาให้หรอ
เดี๋ยวให้เราทำข้าวเราเราก็ทำก่อน เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัย มาเข้ารวมตัวครับ นอนนัดตกงาน
รถตกงานคนเดียว
<laughs> ทำไมไม่ไปวิ่งงานในนั่นกับเขา
มันเขียนไม่อยากไป
อ๋อ
นี่หอยได้เย็นกันนี่
บอกกินเมื่อคืนนี่ ครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับเจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ